สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ ซึ่งความพิเศษของเขานะคะ ในคลิปนี้เราก็จะใช้ริบบิ้นเพียงแค่ 3 เส้นเท่านั้นในการพับค่ะ จะเป็นการพับแบบดาว 6 แฉกในรูปแบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลย ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตราระฆังเบอร์ 2 หรือว่าขนาด 12 มิล ก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นสีพาสเทลค่ะ ก็จะเป็นลักษณะสีเหลืองอ่อนในรูปแบบนี้ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 29 นิ้ว จำนวน 3 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดนะคะ เราไปเริ่มต้นการพับกันเลย ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ จากนั้นนะคะ พับปลายริบบิ้น1ฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจาก1ฝั่งค่ะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ 3 เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 3 ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 1 เส้นเหลือไว้ 2 เส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นเราจะหั่นริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวเข้าหาตัวทุกเส้น เส้นที่ 1 ตั้งขึ้นจะอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่ 2 ทางด้านขวา นำเส้นที่ 2 ทางด้านขวาคล้องเส้นที่ 1 สุดท้ายเส้นที่ 3 ค่ะ สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่ 1 แล้วดึงปลายเส้นที่ 2 ลอดผ่านเข้ามาจากนั้นดึงให้กระชับโดยลักษณะมุมตรงกลางจะเป็นมุมนูนสูงขึ้นด้านบนในรูปแบบนี้ ต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 6 โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุมค่ะ มุมที่ 1 ก็จะเป็นมุมที่ชี้เข้าหาตัวให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วกดบีบรอยพับตรงส่วนนี้ให้แน่นเพื่อกันในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นหลุดออกค่ะ ต่อไปเส้นที่ 2 ทางด้านขวา พับไปทางด้านซ้ายกดบีบให้แน่น สุดท้ายเส้นที่ 3 ด้านบน พับเฉียงลงมาด้านขวาค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่ 1 ปลายเส้นโผล่แล้ว ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นทุกมุมอีกครั้งค่ะ เมื่อเราทำฐาน 6 เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด 4 เส้น โดยการหยิบเรียงเวียนไปทางด้านขวา เริ่มต้นการทำเพื่อนๆหยิบมา 1 เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราค่ะ ต่อไปเส้นที่2นะคะนำมาทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2และสุดท้ายเส้นที่4นำมาทับเส้นที่3เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบ4เส้นแล้วต่อไปนะคะเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างและจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบ2เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับอยู่ตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆจับวางลงไปเลย แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่2ค่ะก็จะเป็นเส้นสุดท้ายก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับเหมือนเดิมจับวางลงไปเลยค่ะ แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ เมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้ง2เส้นแล้วนะคะ ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน4เส้นเราจะลดให้เหลือเพียงแค่3เส้นเท่านั้นให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับค่ะจับวางลงไปเลยจากนั้น3เส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่1ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆจับแยกออกมาเลยนะคะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเส้นที่2ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่เหมือนเดิมจับแยกออกมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่2ทางด้านซ้ายที่ติดกันแบบนี้แล้วดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่3เพื่อนๆจับมาเลย สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่3ทางด้านซ้ายที่ติดกันแบบนี้ค่ะและดึงให้กระชับ เมื่อทำครบแล้วดึงให้กระชับอีกครั้ง พร้อมกับสังเกตแนวเส้นริบบิ้นค่ะเส้นไหนหันถูกทางแนวเส้นริบบิ้นจะต้องโน้มไปทางด้านหน้าฝั่งขวาในรูปแบบนี้ทุกเส้นในส่วนของเส้นไหนหันผิดทางเพื่อนๆจับบิดให้หันไปในทิศทางเดียวกันก่อนเพื่อจะได้ง่ายต่อการทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อแนวเส้นกระชับแล้วต่อไปพลิกกลับด้านนะคะ จากนั้นกระจายเส้นริบบิ้นออกด้านข้างเพื่อจะได้ง่ายต่อการทำแล้วหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบน1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่2ทางด้านซ้ายเริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่1และเส้นที่2พาดริบบิ้นเส้นที่1ลงไปหน้าเส้นที่2ที่เรานับก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปเราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบ4เส้นค่ะต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบนแล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่2ทางด้านซ้ายเหมือนกัน เส้นที่3ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่ 4 ค่ะ เมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้ง 4 เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน 2 เส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่ 1 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว ไม่บิดไม่งอค่ะ แล้วก็สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่ 1 จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปนะคะ ก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้ว เพื่อนๆดึงให้กระชับค่ะ และสุดท้ายเส้นที่ 2 ในการสอด จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่ 2 ทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ เมื่อถึงขั้นตอนนี้แล้วเพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะ ในคลิปนี้จะใส่เหรียญใหญ่ได้สุดก็คือเหรียญ2 บาท โดยการหยอดเข้าไปตรงกึ่งกลางตามแนวเส้นค่ะ และขั้นตอนต่อไปพลิกกลับด้าน จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ ลักษณะการดึงมุมให้กระชับนะคะ เราสังเกตตรงส่วนของกลีบตรงกลางค่ะ ให้ได้ระยะที่เท่ากันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำในส่วนของลำดับของกลีบชั้นต่อไปได้สวยงามมากยิ่งขึ้น เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการสอดเก็บค่ะ เริ่มต้นการสอดหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมจะเป็นการสอดลอดผ่าน 3 เส้นทางด้านขวาในรูปแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปในการทำเราทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทุกเส้นเลย สอดเก็บลอดผ่าน3เส้นวนขวาไปเหมือนกันค่ะ เมื่อเราทำครบแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ จัดระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันเหมือนเดิม เมื่อได้ระยะมุมกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบด้านข้าง เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลัง ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นโค้งคว่ำลงก็จะเป็นลักษณะกลีบทรงกรวยแหลม แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องด้านหน้าของเส้นที่เราทำอยู่ แล้วจะเป็นการสอดลอดผ่าน 3 เส้นทางด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะ เส้นที่เราสอดมานะคะ จากนั้นสอดลอดผ่าน 3 เส้นทางด้านซ้ายก็คือเส้นที่ 1 2 และ 3 ปลายเส้นโผล่แล้วดึงมุมกลีบให้กระชับ แบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปค่ะเราก็จะหยิบแนวเส้นเรียงไปทางด้านขวา ต่อไปเส้นที่2จับแนวเส้นนะคะ บิดอ้อมไปทางด้านหลังเหมือนเดิม จับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วก็สอดปลายเกี่ยวเข้าไปตามแนวเส้นที่อยู่ด้านหน้าของเส้นที่เราทำ แล้วก็สอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านซ้ายเหมือนกันค่ะ เมื่อเราทำถึงเส้นที่2แล้วนะคะ สังเกตปลายเส้นเขาจะโผล่ซ้อนกันในรูปแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ทำในรูปแบบเดิมแบบนี้ละค่ะ จนกว่าจะครบทุกเส้นเลย และเส้นต่อไปก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงมุมกลีบให้กระชับ เมื่อในส่วนของเส้นริบบิ้นเป็นการซ้อนกันในรูปแบบนี้ เส้นที่เราจะทำจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ ก็คือริบบิ้นเส้นยาวเท่านั้นนะคะ เส้นสั้นก็คือแนวเส้นริบบิ้นที่เราเพิ่งได้สอดมานะคะ จับเส้นด้านยาวก็คือเส้นสั้นตรงนี้มาทำค่ะ เส้นต่อไปก็ทำในรูปแบบเดิมค่ะ เมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไป ดึงประคองให้กระชับอีกครั้ง ถ้าเพื่อนๆดึงกระชากแรงจะทำให้ในส่วนของกลีบด้านใต้ตรงส่วนนี้ยับนะคะ เราต้องค่อยๆดึงเก็บมุมบนไป จนกว่าจะได้ระยะมุมหรือว่ามุมกลีบที่เท่ากันมากที่สุดค่ะ เมื่อมุมกลีบได้ระยะที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำวนซ้ำอีกหนึ่งรอบ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับมุมกลีบของเราค่ะ เริ่มต้นการทำเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจะทำเราก็จับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังของมุมกลีบแรก แล้วก็จับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมของกลีบแรกเลยค่ะ สอดเข้าไปด้านบนเลย แล้วก็จะเป็นการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านซ้ายเหมือนกัน แบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปเราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นนะคะ เป็นการทำในรูปแบบเดียวกันเลย ปลายเส้นผูกแล้วก็ดึงให้กระชับวนไปค่ะ ปาขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะในการตัดความยาวของแนวเส้นริบบิ้นในคลิปนี้สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความต้องการค่ะ เมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ การทำคลิปในรูปแบบนี้นะคะ ถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เมื่อได้มุมกลีบที่เท่ากันแล้ว ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อน ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดกันเลยค่ะ วิธีการตัดให้ง่ายจะเป็นเทคนิคส่วนตัวของปาเอง เราจะใช้นิ้วชี้ฝั่งซ้ายและนิ้วกลางหนีบแนวเส้นที่เราต้องการตัดนะคะ หนีบในรูปแบบนี้ จากนั้นยกมุมให้สูงขึ้น แล้วก็นำกรรไกรมาวางตัดแนบชิดมุมได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปก็ทำในรูปแบบเดิม คลิปนี้นะคะ แนวเส้นริบบิ้นค่อนข้างที่จะตัดยากนิดนึงค่ะ เพื่อนๆต้องคอยระวังนะคะ ระวังจะโดนในส่วนของชิ้นงานของเราได้ ค่ะและเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของเหรียญโปรยทานในรูปแบบนี้ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหลังค่ะ สวยงามมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ